สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ว่าจะกล่าวเรื่องของ อ้าวลืมเปิดเน็ต เอ่อ ไม่สถานที่มันเรียกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะจำชื่อสถานที่มันไม่ได้ เคยถ่ายไว้แล้วแต่ว่าไม่ได้อธิบายเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเผื่อจะงง ผมเองก็งงนะฮะ มันเป็นเกาะร้างใหม่นะครับ ที่เราจะไปสร้างสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ถางป่า มันเรียกว่าอะไรวะ โอเค เกาะของฉัน สถานที่นี้เรียกว่าเกาะของฉัน สามารถเข้ามาได้ทุกคนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับว่า เพราะมันเพิ่งอัปเกรดมาผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเปิดตอนไหนหรือว่าคือเพื่อนก็มีได้เลย อันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวดูอะไรมีรายละเอียดไหม ถ้ามีรายละเอียดก็จะบอกอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้มีรายละเอียดบอกของเตาหลอม หลักๆของกล่องฉันเนี่ยมันเพิ่มเอ่อพวก เอ่อ ความสามารถเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกับโรงวิจัยนะครับ ไม่มีอะไรอ่ะ เนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถเป็นเปอร์เซ็นต์ของโรงวิจัย ให้ทหารให้ speed การก่อสร้างต่างๆ ยิ่งเราลงสิ่งก่อสร้างแล้วก็อัปเกรดอาคารขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปที่เอ่อเท่าที่มีผมก็อยากจะเน้นไปที่พวกเก็บแร่ทรัพยากรนะ เพราะผมไม่ใช่สายเอ่อ สายโจมตี เพราะคนที่เป็นสายโจมตีแล้วชอบบู๊ คนพวกนี้เขาก็จะชอบเป็นที่อาคารเน้นไปที่อาคารพวกเอ่อเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันนะครับ มีคนเขาถามผมว่าพี่พอถึงต้นไม้เลเวลเก้าแล้วมันอัพมันลงทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วหมดแล้วเนี่ยทำไมมันยังอัพไม่ได้เพราะว่าต้นไม้เลเวลเก้าเนี่ย ผมไม่รู้มีถึงเลเวลไหนนะมันก็จะมีขีดขั้นในการอัพเกรดอยู่นะครับ ซึ่งมันต้องการ สองหมื่น นะครับ แต้ม สองหมื่น เนี่ยดูได้ที่มุมซ้ายบนนะครับ โดยที่เราต้องอัปเกรดสิ่งก่อสร้างนะครับ สิ่งก่อสร้างที่มี <coughs> อาคาร สังเกตอาคารนะครับ อาคารที่มีหมายเลขอยู่ข้างหน้านะครับ อาคารเริ่มแรกก็คือหมายเลขหนึ่ง อาคารพวกนี้เนี่ยว่าเรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะมีคำสั่งอัปเกรด แล้วก็จะมีคำสั่งอย่างนี้ครับ ว่ามันต้องการอาคารอีกเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปเลยเนี่ย มันก็จะบอกว่า ชี้ให้เลยนะครับ เราก็จำไว้แล้วกันว่าใช้กี่อาคารมาผสม ในตอนเริ่มแรกผมไม่รู้ ผมก็คิดว่ามันต้องใช้อาคารหนึ่ง สองอาคาร ผมก็นึกก็จินตนาการในตัวเองนะ เพราะฉะนั้นผมยังไม่เข้าใจนะ ผมเพิ่งเข้ามาแรกๆ ก็คือผมก็ซื้อสองอาคารมา แล้วก็ผสมสองอาคารเป็นเลเวลสอง ด้วยความคิดว่า เอ้ย ก็ <laughs> เคยเล่นมานะ ก็สองคูณสองใช่ไหมก็เป็นสาม สาม สาม ก็เป็นสี่ มันก็จะแบบทบ ทบเท่าทวีคูณไปเรื่อยๆฮะ แต่ในที่นี้เขาไม่ใช่นะครับ มันก็เลยฟรี ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีวิธีลบไหม <laughs> ไม่มีนะ ทำลายอาคารอะไรเงี้ย มี มีแต่หมุนนะครับ มี เอ่อ อันนี้ นี้ก็ไม่ได้บอกอะไรนะ บอกแค่ว่ามัน ขีดจำกัดปัจจุบันหนึ่งนะครับ เอ่อนำตกแต่งกลับ นำตกแต่งแล้วสั่นเยอะ นำกลับ มันวางสองอาคารมันก็ไม่เพิ่ม speed นะครับ เดี๋ยววางให้ดูนะ โดยที่อาคารนี้มันเพิ่ม speed นะครับ เพิ่ม speed การรวบรวมทรัพยากรตอนนี้เป็นเลเวลหกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเอ่อโอเค ที่แถวสุดท้ายนะครับ จะเป็นบวกหกไหมครับ speed รวบรวมทรัพยากรนะครับ อันนี้ก็บวกสี่นะครับ บวกสี่เพราะเป็นเลเวลสอง โอเค สังเกตว่า speed รวบรวมทรัพยากรยังเป็นหกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาในเกาะของฉันและลงอาคารซ้ำๆกันเยอะๆเพื่อจะได้หวังผลเนี่ย เหมือนผมในตอนแรกเนี่ยก็เสียใจด้วยนะครับ แต่ผมในตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจไง ผมไม่เข้าใจ ผมเข้าใจว่ามันต้องใช้สองคูณสองไง อาคารหนึ่งบวกหนึ่งเอาเป็นอาคารสองอะไรเงี้ย แล้วควรสองคูณสองก็เข้าใจว่าอย่างนั้น ลืมกดเข้าไปดูลืมว่า ไม่รู้ไม่ใช่ว่าลืมหรอกไม่รู้ไม่รู้ว่าพอมันกดเข้าไปที่อัปเกรดแล้วก็กดเข้าไปที่อาคารที่ขาดแล้วก็ตามเข้าไปเลยเนี่ยคือมันชี้ให้แล้วนะมันชี้ให้แล้ว ว่าต้องใช้อาคารเลเวลหนึ่งอ่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูเอาว่าเพื่อนชอบอันไหนนะครับส่วนการที่จะอัพไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นไปให้ถึงอ่า อันนี้ก็ถือว่าการฟรี ถึงเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็เพื่อนจะต้องเอ่อ อัปเกรดอาคารพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาอัปเกรดเนี่ยมันต้องใช้คริสตัลนะครับ มันเรียกว่าอะไรคริสตัลไม้เหรอ ไม่รู้นะไอ้คริสตัลเขียวๆเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็ได้มาจากการที่เรามาเก็บเป็นประจำที่ต้นไม้นะครับแล้วก็ตัดไม้นะครับ ก็ดูเก็บแล้วก็จะมีหีบทองบางทีก็มีเยอะบางทีก็มีอยู่ในช่วงนี้ก็ให้ตัดไม้เข้าไปนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไปข้างนอกนะครับแต่ว่าผมเก็บไปแล้วทุกๆทุกๆวันเนี่ยเราจะสามารถเข้าไปช่วยเพื่อนดูแลต้นไม้ได้สามครั้งซึ่งมันให้ครั้งละสองร้อยนะครับ อันนี้น่าจะเวลสูงสุดคือเวลเวลสิบนะครับ ร้อยแปดสิบเอาร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ อันนี้ดูแลต้นไม้ สรุปแล้วคือเราต้องได้ตามเกณฑ์ก็คือ อัปเกรดนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดไอ้ที่ผมชอบก็คือพวก ผลผลิตนะผลผลิต อันนี้ก็ รวบรวมผลิต แร่นะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมพอไหม เปอร์เซ็นต์ โอ้ผมมีของใหม่นี่ผมยังไม่ได้ลงของใหม่เลยมั้ง โอเคผมจะอัปเกรดอันนี้แล้วกันเพราะว่าผมมีอาคารที่ซื้อไว้ยังไม่ลงนะเป็นเลเวลหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันขาดอีกสองป่ะ มันจะบอกว่าผมมีหนึ่งแล้วขาดอีกสองผมจะอัปเกรดอันนี้แล้วกันครับ โอ้มีอันนี้ด้วยเหรอ โอ้ชิ้นส่วนอาคารใช้ได้ด้วยเหรอ ต้องใช้สิบชิ้นเพื่อสร้างอาคาร ครับมาอัปเกรดนะครับ พออัปเกรดนะครับไอ้เจ้าตัว บวกเหรียญก่อสร้างมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สองพัน เห็นไหมครับเมื่อกี้มันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละนี่ครับเพื่อต้องการให้มันขึ้นเดี๋ยวผมไปดูอีกอันหนึ่งอ่า อันนี้ไม่น่าจะพอนะตัง ตังเอ่อเหลือหมื่นห้า ดู ความจุการส่งออกทหาร เอานี้ดูสิครับ ยังจะต้องการสามนะครับ น่าจะพอนะ ตังค์นะครับ สาม อันนี้เห็นไหมครับบวก เอ่อ เหรียญก่อสร้างขึ้นมาอีกสองร้อยนะครับ แล้วก็ความจุทหารเพิ่มมาอีกสองร้อย ส่วนเรื่องของวิว เอ่อ เรื่องของสภาพเนี่ยมันก็จะมีนะครับ ให้เราตกแต่งนะครับ มีพื้นที่นะครับ มี เอ่อ สระน้ำ มีดูนะครับ ถ้าทำสวยๆนะ ดูได้นะครับ รู้สึกว่าเราจะสามารถเข้าไปดูของเพื่อนได้ แต่ผมจำไม่ได้แล้วไปดูตรงไหน มันดูได้วันละสามครั้งนะครับ นอกนั้นมันดูไม่ได้มั้ง หรือดูได้เหมือนเดิม อันนี้คือในสถานที่ของเกาะของเรา เกาะของฉันทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อจะตกแต่งให้มันสวยงามก็แล้วแต่นะ ส่วนใหญ่ผมไม่ตกแต่งกับผมว่าวางๆกันไปนะ เพียงแต่ผมพยายามจัดโซนให้มันดูง่ายๆว่า โซนพวกทรัพยากรของผมอยู่ตรงนี้ ไอโซนพวกป้องกันจะอยู่ตรงนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ รวมๆไว้เวลาผมไปอัพผมจะได้อัพง่ายๆนะครับ โอเค ผมไปดูบ้านคนอื่นสิ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะดูได้นะครับ อย่าลืมนะครับ วางอาคารซ้ำไม่เพิ่มนะครับ ไม่เพิ่ม <laughs> แล้วก็ไม่ต้องอัปเกรดอาคารซ้ำนะครับ ผมโง่ไปแล้วหนึ่งครั้ง วางอาคารซ้ำไม่เพิ่มนะครับ เอาเวลาไปอัปเกรดดีกว่านะครับ อัปเกรด ก็กดเข้าไปตรงๆเลยนะครับ มันก็พาไปนะครับ เยี่ยมเกาะ อ๋อมีนี่ครับ เยี่ยมเกาะนะครับ อีกสองชั่วโมง มีเยี่ยมเกาะนะครับ กดไปที่บ้านมันมีเยี่ยมเกาะนะครับ ถ้าทำสวยมันก็สวยนะ แล้วผมขี้เกียจทำนะครับ ผมก็เลยปล่อยไปตามเรื่องตามราวนะฮะ คนจริงป่าไม้ปล่อยไว้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดนะ ถ้าไม่จำเป็นอะค่อยๆรอ เพราะว่าตัดไม้มันก็จะได้ไอ้เจ้าคริสตัลเขียวเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะ แล้วอีกอันนึงเรื่องเกาะของฉันเนี่ยโดยคร่าวๆก็หมดนะครับ เพราะว่าผมก็เคยแนะนำแล้วผมไม่แน่ใจว่าผมแนะนำไปละเอียดหรือเปล่า ว่าอาร์มกับเกรดการอัปเกรด เพราะว่ามีคนถามเลยงง เอ้ยเราอาจจะมั่วๆไปเรื่อยๆนะ เราก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเหมือนกันมึนๆนะครับ มีคนถามพี่อัพเก้ายังไง ผมก็อัพมาถึงแปดผมก็เอ๊ะมันก็ไม่น่ายากนะ มันก็คือสะสมไอ้เจ้าคริสตัลแล้วก็เอ่ออัปเกรดไอ้ที่อาคารที่มันอัปเกรดได้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็พอครับ เดี๋ยวมันก็พอ ผมว่าคนที่อัพมาถึงเก้าแล้วน่าจะเข้าใจเอออัพมาถึงแปดแล้วเขาถามอัพขั้นเก้านะครับ เพราะว่าคนนั้นนะเขาถามคนเดียวแหละคงมีคนไม่เข้าใจคนเดียว เพราะว่าคนนั้นเขาถามมาผมก็เลยงงๆอยู่เฮ้ย อัปเกรดเกาะของฉันแล้วอัปเกรดต้นไม้ไปถึงขั้นแปดแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีความเข้าใจในระดับหนึ่งอะนะ โอเคเรื่องนี้ผ่านนะครับแล้วก็มีคนถามนะครับ ถามอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาถามเพื่อ แล้วก็เออผมจะตอบเขาได้ไงเขาบอกว่าเขาอยู่ขั้น อาร์ ศูนย์ จะทำยังไงถึงจะขึ้นไปขั้น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ ได้ผมก็ เอออย่างนี้ก็ยังมีคนถามนะ จะทำยังไงล่ะก็คือหัวหน้าไงฮะ หัวหน้าเขาอัปเกรดให้เราไงครับคราวนี้ถามผมว่าทำยังไงให้อัปเกรดเนี่ยผมก็น่าจะจำได้ว่าผมก็รวมๆเข้าไปแล้วนะในคลิปแนะนำเบื้องต้นเลยเวลาเราต้องการอยู่กับกิลใครเนี่ยหลักๆเลยมันก็หนึ่งบริจาคนะครับแต่ว่ากิลนี้บริจาคเต็มไปแล้วนะสอง active นะครับ อันนี้เขาบริจาคเต็มไปแล้วนะครับทุกอย่างเต็มไปหมดแล้วส่วนใหญ่กิลใหญ่ๆเขาบริจาคเต็มไปนานแล้วนะ มันก็เหลือแต่บริจาคฟรี บริจาคฟรีคือมันมี option ให้บริจาคเมื่อมันเต็มแล้วก็จะมี option เดียวคือให้เราบริจาคได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าบริจาคแล้วมันไม่เพิ่มอะไรมันก็แค่ให้ประสบการณ์ในด้านของเอ่อให้ให้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญเงินเพื่อเอาไปแลกของในมอนั่นเองแต่ว่าในตอนเบื้องต้นเนี่ยถ้าเพื่อนยังเริ่มเล่นหรืออยู่ในโซนของพันธมิตรที่มันยังไม่เติบโตเท่าไหร่เนี่ยการบริจาคเนี่ยสำคัญมากครับเพราะว่าหนึ่งมันจะทำให้เราดูว่าเราเนี่ย มีส่วนร่วมนะครับ อย่างเงี้ยผมก็อยู่ตำแหน่งที่ยี่สิบสองไหมจะไม่ได้ช่วยอะไรอื่นในกิลนี้มีคนร้อยกว่าคนผมก็อยู่ยี่สิบสองก็โอเคก็ถือว่าช่วยในส่วนร่วมสมมุติว่านะครับในตอนแรกๆเนี่ยผมอยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบหก ประมาณเนี้ยเวลาคนที่เขาเป็นหัวที่เขามีอำนาจในการย้าย R ให้เราเนี่ยมาดูเนี่ยมันก็สามารถที่จะบอกได้นะว่า เฮ้ยเรานะมีประโยชน์ไหมโอ้คนนี้โอเคคนนี้ชอบทุกวันผ่านมาที่สองที่เราเออมันดีเว้ยมันเล่นดีเว้ยมันอัปเกรดเว้ยมันช่วยเว้ยแม้ว่ามันจะช่วยอย่างอื่นนะมันก็ช่วยอัปเกรดกิลอะไรเงี้ยก็มีโอกาสสูงที่เขาจะขยับ R เป็น อาร์ สอง อาร์ สาม ให้เราได้นะครับ แต่ถ้าอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยไม่สื่อสารสื่อสารก็ไม่เก่งเนี้ย ช่วยก็ไม่ช่วยมาเงียบๆแล้วก็อยากจะขึ้นไป อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อะไรเงี้ย ยากครับยากครับมันต้องมีผลงานด้วยนะครับแล้วก็เวลาเขามีกิจกรรมแล้วเราไปไหวสู้ไหวเราก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรมเขาด้วยนะครับเช่นพวกไปตีป้อมไปตีป้อมก็ต้องมีผลงานบ้างนะมันจะเป็นส่วนช่วยในการให้ขึ้นมาเป็น R ได้นะสำหรับคนที่อยากได้นะครับอยากขยับอยาก ได้ตำแหน่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามันไร้สาระไงนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เรื่องกล่องของฉันนะครับอย่าลืมนะครับรู้สึกต้นไม้ไปถึงจะเลเวลสิบนะครับ แล้วก็การที่จะมีแต้มเหรียญทองสร้างบ้านนะที่มันถึงขั้นนะผมขอเรียกเหรียญทองสร้างบ้านที่ถึงขั้นเนี่ยก็ต้องอัปเกรดนะเพราะว่าวางสิ่งของอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ วางสิ่งของในเลเวลหนึ่งอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็วางซ้ำมันก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสะสมไอ้เจ้าคริสตัลเขียวๆเนี่ยไปเยอะๆสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่มีอัปเกรดเราก็เลือกที่เราชอบนะเราเป็นสายฟาร์มก็พวกทรัพยากรถ้าเป็นสายชอบโจมตีก็ไปเลือกไอ้พวกที่มันเป็นอาการโจมตีการส่งทหารอะไรพวกนี้นะครับ อัพไปเรื่อยๆ ส่วนอาคารพวกนี้ผมก็ว่ามันก็น่าจะพอ อัปเกรดได้เรื่อยๆจนถึงขั้นสิบเหมือนกันนะคิดว่านะใช่ไม่ใช่ไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนที่ตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ